สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่ครับ ไปติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลระหว่างที่ผ่านมาเหมือนเช่นเคยนะครับ เริ่มต้นกันด้วย ประเด็นของลิเวอร์พูลก่อนละกัน มีข่าว กับกุนซือคนใหม่นะครับ แล้วดูท่าทางจะมาแรงด้วยนะครับ อาร์เน่ สล็อต เป็นเทรนเนอร์ฝีมือดีนะครับของเฟนูร์ดเป็นชาวดัตช์นะครับ ก็ ตอนนี้ สล็อตเนี่ยขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแทนที่รูเบนอโมริมแล้วนะ มันเกิดอะไรขึ้นก็ลิเวอร์พูลครับ อันนี้ตามรายงานจากฟาบริโซโรมาโน่นะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลนั้น ได้เจรจากับอาร์เน่สล็อตของเฟนูร์ดแล้ว แล้วก็ ดูแล้วเนี่ยมีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ต่อนะครับ อืม ส่วนเกิดอะไรขึ้นกับอโมริม อโมริมเมื่อวานนะครับ เดินทางมาที่กรุงลอนดอนมาคุยกับเวสต์แฮม แต่โรมาโน่บอกว่าคุยกันไม่ลงตัวนะครับ ไม่ยังไม่มีบทสรุปอะไร แล้วก็ดูแล้วน่าจะไม่มีการเจรจากันต่อนะครับ อโมริมกลายเป็น ยังว่างงานอยู่ เออไม่ใช่ยังว่างงานสิ ยังมี option ยังมีตัวเลือกเยอะอยู่นะครับ แต่ลิเวอร์พูลตอนเนี้ย เขาบอกว่าหันมาพุ่งเป้าที่อาร์เน่สล็อตเต็มตัวนะครับสำหรับสล็อตเนี่ย เคยพาเฟนูร์ดคว้าแชมป์เอเรดิวิซีฮอลแลนด์เมื่อปีที่แล้วไง แล้วก็เลยพาทีมได้มาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็ปีนี้พาพาทีมคว้าแชมป์ดัชคัพนะครับ ได้อีกนะครับ อ่าส่วน เวสต์แฮมกำลังตามหา คนเข้ามาแทนเดวิดมอยส์แต่ว่าดูแล้วอาจจะไม่ใช่อโมริมนะครับ มาปิดท้ายที่ข่าวร้ายของลิเวอร์พูลนะครับ เสียเดียโก้โชต้าอีกแล้วครับ เจ็บอีกแล้วครับ อันนี้เป็นการยืนยันจากเจอร์เกนคล็อปเองนะครับ เขาบอกว่าเกมกับฟูลแลมนั่นแหละนัดล่าสุดเจ็บนะครับ แต่ไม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 ่ได้บอกว่าเจ็บอะไรนะครับ แต่ว่าน่าจะพักประมาณสองสัปดาห์ เจ็บเอ่อไม่ได้รุนแรงอะไรมาก ฉะนั้นเกมคืนนี้กับเอเวอร์ตันไม่มีเดียโก้โชต้านะครับ นี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันวันนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่ครับ สวัสดีครับ